มีคำถามว่าเย็บซิปเย็บยังไงคะพอดีป้าถักมาถึงตรงที่จะต้องใส่ซิปพอดีนะคะก็เลยเดี๋ยวจอดถ่ายคลิปแป๊บนึงนะคะก็คือเราได้ปากกระเป๋ามาแล้วแบบนี้นะคะแล้วเราก็เอาซิปมาถ้าปากกระเป๋าก็ความกว้างเท่ากันกับซิปนะคะของ วิธีติดซิปนะคะถ้าเย็บมือเอาง่ายๆเนาะก็เย็บมือแหละป้าเย็บจักไม่เป็น <laughs> จะพูดทำไมก็คือเอาหัวของซิปเนี่ยส่วนที่เป็นหัวเนี่ยนะคะวางลงก่อนวางลงชิดกับมุมที่เราจะติดนะคะแล้วก็เย็บ ค่อยๆสอยจากตรงนี้นะคะสอยให้มันติดกับให้ตรงมุมเนี่ยติดตรงๆกันก่อนนะเย็บตรงนี้ติดกันแล้วนะคะก็ใช้วิธีเนาก่อนก็ได้ถ้าเป็นมือใหม่นะคะใช้วิธีเนาเนาคือการเย็บเย็บหลอกอะยังไม่เย็บจริง เย็บทำ เป็น เดินหน้าไปก่อนหรือบางคนถ้ามีเข็มหมุดเยอะๆใช้เข็มหมุดปักเอาก็ได้นะคะเนี่ยเย็บไปก่อนเอาซิปวางลงแล้วให้มุมของงานเนี่ยมันชนกับขอบซิปพอดีแบบนี้นะคะ เนี่ยให้มันชนกับขอบซิปพอดีแบบนี้แล้วก็บางคนเขาจะใช้ซิปสีเดียวกันนะแต่อันนี้ซื้อที่ร้านยี่สิบบาทมันไม่มีนะคะมันมีมันมีแต่สีนี้ แล้วก็แทงเย็บเนาอ่ะเย็บไปก่อนหนึ่งรอบแบบนี้เย็บห่างๆเย็บแค่ห่างๆนี่แล้วตรงปลายก็ไม่ต้องมัดปมนะคะเดี๋ยวพอเราเย็บจริงเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นนี้ทิ้งไปเลย นี่ เราก็เย็บเนามาก่อนถ้าเป็นมือใหม่ควรจะเย็บเนาเพราะว่าถ้าเย็บจริงเลยเวลาเบี้ยวมามันมันจะรื้อยาก นี่พอเย็บเนาเสร็จแล้วนะคะก็เย็บจริงเราเนาตรงนี้ใช่ไหมเราจะแทงตรงเส้นเนี่ยตรงหลักข้างล่างๆแต่พอเราเย็บจริงเราจะแทงด้านบนนะคะตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยขยับไปทีละหลักหรือทีละครึ่งเซนครึ่งเซนอย่างเงี้ยช่วงห่างนะคะแทงลงไปแล้วให้มันจิ้มมือนิดนึงเอามือรองไว้ข้างล่างแล้วให้มันโดนมือเรานิดนึงแล้วก็งัดเข็มขึ้นค่ะงัดเข็มขึ้นแล้วให้มันขยับไปอีกหลักนึงอย่างเงี้ย พอขยับมาอีกหลักนึงแล้วนะคะนี่ก็ขยับไป ขยับไปอีกหลักนึงแล้วก็เอามือลงไปเหมือนเดิมนะคะเอามือรองไว้ข้างล่างแล้วก็งัดขึ้นมาให้มันข้ามไปอีกหลักนึงอย่างนี้นะคะมันก็จะขยับไปเรื่อยๆวิธีวิธีสอยนะคะทีนี้ดูด้านในด้านในมันจะไม่ค่อยมีรอยนะนี่เราเอามือดันไว้ใช่ไหมคะนี่เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นเข็มนี้กับเข็มนี้นะคะนี่เข็มมันก็จะไม่ค่อยเห็นรอยนะเราก็เย็บแค่นี้แหละค่ะง่ายๆสอยไปง่ายๆเนี่ย ถ้าใครขี้เกียจเย็บเยอะๆก็ขยับไปข้ามไปหลักนึงก็ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็งัดขึ้นก็แล้วแต่ฝีเข็มเราแล้วทีนี้พอสุดแถวแล้วนะคะสุดตรงนี้ นี่นะคะป้าแทงมาอีกสองเข็มจากตรงนี้แล้วก็มาโผล่ตรงนี้นะคะแล้วทีนี้ เราเย็บไปแล้วเข็มหนึ่งจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะเราเย็บอีกเข็มหนึ่งด้านล่างตรงที่ซิปมันอ้าๆเนี่ย อีกฝีเข็มหนึ่งนะคะขยับเดี๋ยว ขยับงานนิดนึงแล้วก็ เริ่มแทงข้างล่างก็แทงเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าให้มันเป็นเส้นคู่กันน่ะ เนี่ย เหมือนเย็บคู่ซิปบนแล้วก็ซิปล่างตรงนี้จะไม่ขยับข้ามช่องก็ได้นะคะเอาเข็มซ่อนเข้าไปข้างในก็ได้หรือจะทับถ้าทับมันจะเห็นเป็นรอย รอยไหมพรมไง ถ้าเป็นสีเดียวกันก็ไม่มีปัญหา แต่ป้าจะชอบซ่อนเข้าไป ถ้าเป็นหลุมๆตรงกันอย่างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยลงไปนิดนึง เอามือรองไว้ข้างล่าง พอมันติดมือปั๊บก็ดันขึ้น เย็บแบบนี้ไปจนรอบนะคะ ก็จะเป็นสองแถวแถวแถวด้านบนชิดกับซิปแล้วก็แถวด้านล่างนี่นะคะ เดี๋ยวดูฝีเข็มนี่ สามอันที่แทงไปเมื่อกี้นี้นะคะนี่หนึ่งสองสามเราก็แทงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะคู่กันไปเรื่อยๆนะคะ ก็แทงสองสองแถวแถวบนกับแถวล่างเสร็จแล้วเราก็ไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือถ้าเราเนาแล้วอ่ะพอเราพอเรารูดซิปอะมันจะตรงมันจะเท่ากันแบบนี้ บางคนพอรูดรูดซิปแล้วไม่ตรงถ้าเย็บเลยบางทีเราติดตรงปลายไว้แล้วเราด้านนี้เราเย็บ หลวมด้านนี้เย็บตึงอะไรอย่างเงี้ยพอมารูดซิปแล้วกระเป๋ามันยู่กระเป๋ามันจะยู่ยู่แบบเนี้ยปนี้คือถ้าถักใช้เองติดซิปเองก็ไม่ได้ยากนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะติดซิปง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ